สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาสอนนะครับกับวิธีการทำให้ลูกแบดทนขึ้นนะครับโดยวิธีการอบไอน้ำลูกแบดนะครับโอเคครับวิธีการทำก็ง่ายมากนะครับเราก็เตรียมแก้วมาหนึ่งแก้วครับแล้วก็เทนะครับน้ำร้อนลงไปแก้วหนึ่งนะครับตะกาไปเต็มแก้วนะครับนี่ เอาให้มันเต็มได้ไหมครับมีควันออกมาเดือดเดือดเดือดเลยนะ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดนะครับ ตรงหัวนะครับกับตรงก้น อ่ะเห็นไหมครับแล้วก็เอาวางเงี้ยปุ๊บอ่ะให้ไอนะครับ จากตรงเนี้ยขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็ดูนะสังเกตนะครับว่าให้ไอจากความร้อนเนี้ยให้มันออกมาตรงนี้นะครับแตะดูนะครับว่าเมื่อไหร่มันจะออกนะครับวิธีการนี้ช่วงหลังค่อนข้างที่เป็นที่นิยมใน หลายๆที่นะครับเพราะว่าถึงขนาดนะครับมีเครื่องนะครับ อบลูกแบดทำขายนะครับอยู่ใน สามร้อยถึงห้าร้อย นะวิธีการนะครับก็คือก็ใช้น้ำเดือดนะครับแล้วก็ปล่อยให้ควันขึ้นมานะครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับแต่ว่าตัวเนี้ยของเราใช้วิธีการนี้แทนได้นะครับเนี่ยโดยการใช้เนี่ยควันจากน้ำที่ร้อนๆนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าเฮ้ยมีไออุ่นขึ้นมาหรือยังนะครับ โอเคเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้วิธีการทั่วไปใช่ไหมครับแบบอะไรอ่ะเวลาได้ลูกแบดมาแล้วก็ล้างน้ำถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ว่าเราต้องผึ่งลมให้แห้งอะไรอย่างนี้ก่อนครับแต่ช่วงหลังเนี่ยมันก็แบบอะไรถ้าเกิดคุณอยู่นะครับในที่ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่สะดวกในการผึ่งลมนะครับหรือว่าทำให้ลูกแบดแห้งได้อย่างนั้นหลังจากที่ตากน้ำเนี่ยลูกแบดมันอาจจะขึ้นราหรืออะไรก็ได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดใส่น้ำมากเกินไปนะ กาวมันก็จะลอกนะครับโอเคครับปุ๊บโอเคเริ่มมาแล้ว นะครับ โอเคหลังจากนี้นะครับคุณก็อยู่เนี้ยประมาณสัก หนึ่งนาทีกว่าๆถึงสองนาทีนะครับเสร็จแล้วนะครับคุณก็ยกออกมานะครับแล้วก็ปิดหัวปิดท้ายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือว่าเฮ้ยไอ้ตรงลูกแบดน่ะนะครับไอ้ตรงที่มันเป็นกาวแล้วก็ขนเนี่ยเฮ้ยมันจะได้รับไอ้น้ำนะครับแล้วมันแบบมีการปรับตัวสามารถทำให้นะครับการตีของเราดีขึ้นครับโอเคครับแล้วจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ